นี้ วัดแก้วไพฑูรย์ หลายคนนะฮะอยากจะปั่นเข้ามากินร้านก๋วยเตี๋ยวฮะกลางสวนของ กลางสวนบางปะทุนตรงนี้แต่ว่ากลัวอาจจะไม่ชำนาญเส้นทางนะฮะ ก็เลยวันนี้ก็เลยจะถ่าย บรรยากาศตั้งแต่ทางเข้าเลยว่า ลักษณะเข้ามาเป็นยังไงซึ่งก็แต่ก่อนก็จะร่มรื่นกว่านี้เพราะปัจจุบันตอนนี้เริ่มมีหมู่บ้านเข้ามาแล้ว เนี่ยเข้ามาปากซอยก็จะเป็น วัดแก้วไพฑูรย์ นะฮะนี่ใช้ความเร็วนิดนึง นะฮะพอมาถึงสุด สามแยกให้เลี้ยวขวา จากนั้นเราก็จะตามทางไปตลอดเลย อันนี้เราจะมุ่งหน้าไป ร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ ก๋วยเตี๋ยวกลางสวน วันก่อนเห็นที่ ท่านหนึ่งโพสต์ว่าเปิดแล้วนะเพราะรออยู่หลังโควิด ว่าจะมาอุดหนุนร้านนี้ บรรยากาศเส้นทาง ตอนนี้จากปากซอยนะฮะเราใช้เวลามา1 นาที 1 นาที 30ละ เส้นทางนะครับ ถ้าเข้าทางนี้นะจะเข้าได้ทั้งหมด2ทาง ก็คือ ทางวัดแก้วไพฑูรย์หรือ ฝั่งถนนกัลปพฤกษ์นะครับ เข้าตรงปั๊มปตท.ปั๊มแรก ที่เป็นฝั่ง ขาออกของถนนกัลปพฤกษ์นะครับ จะถึงใกล้กว่าแต่ถ้าเข้าทางนี้นะฮะก็จะเห็นบรรยากาศสวน ที่ยังหลงเหลืออยู่นะฮะ มีการทำสวนอยู่ สวัสดีครับ ขอบคุณครับผมหาปลาเหรอลุง หาปลา อ๋อ เราก็จะตามทำเรื่อยๆ นี่ฮะหมู่บ้านที่เริ่มขึ้นเข้ามาละแต่ก่อนเป็นสวนหมดนะครับ หมู่บ้านเข้ามาละ ชึบชึบ ถ้าสำหรับเพื่อนที่จะมาปั่นวนเล่นนะฮะก็จะเข้าซอยนี้นะฮะ ไปออกตรงปั๊มปตท.เสร็จแล้ววนเข้ามาปุ๊บก็ให้วิ่งเลยแมคโครไปจะเจอปตท.อีกสาขาหนึ่งฮะทางเข้า ก็จะเหมือนกันฮะเล็กๆก็จะทะลุถนนเอกชัยได้อีกรอบหนึ่งก็สามารถวิ่งวงกลมได้สำหรับผมแนะนำให้เป็นสวนสาธารณะ แบบมีชีวิตจริงๆก็คือที่นี่ฮะ บรรยากาศ ตอนนี้เราใช้เวลาทั้งหมด3นาที3นาที30วินะครับ หมู่บ้านเริ่มเข้านะฮะ ถ้าเข้าทางนี้จะใช้เวลายาวกว่าฝั่งถนนกาลปพฤกษ์ แต่ว่าก็จะได้เห็นบรรยากาศนะฮะ ที่ยังหลงเหลืออยู่ เอาละ รถสวนกัน มาเลยครับมาเลย นี่นะ ตอนนี้4นาทีนะครับ เอาละ ข้างหน้าครับ เราถึงแล้วใช้เวลาทั้งหมด ราว5นาทีนะครับ ราว5นาทีถึง อันนี้เราปั่นเรื่อยๆเนาะ วันนี้เปิดร้าน นะฮะนี่ฮะสวนก๋วยเตี๋ยวกลางสวน กลางสวนจริงๆเลย ของศูนย์การเรียนรู้นะครับบางปะทุน
ป้ายังไม่มีอะไรหรอกก็กลับมาไม่มี
สวัสดีครับเปิดนานหรือยังเนี่ย หลายวันแล้วใช่ไหม ไม่ได้มานานเลยรอหลังโควิดเนี่ย <laughs> กลัวเข้ามาแล้วปิดไง โอเคครับ